สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับคุณครูนรินทิพย์หรือเรียกสั้นๆว่าครูปุยนะคะ คลิปนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การอ่านทำนองเสนาะ อาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงามค่ะ การอ่านทำนองเสนาะเป็นการอ่านที่มีเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงหนัก เสียงเบา เป็นทำนองเหมือนเสียงดนตรี มีการเอื้อนเสียงเน้นสัมผัส ตามจังหวะลีลาและท่วงทำนองของบทประพันธ์นั้นๆนะคะ อีกทั้งมีการใส่อารมณ์ให้เหมาะสมกับเนื้อหาของเรื่องที่อ่านอีกด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านทำนองเสนาะนั้น เรามาเรียนรู้หลักการอ่านทำนองเสนาะกันก่อนนะคะ มีหลักการง่ายๆดังนี้ค่ะ คือต้องอ่านแบ่งวรรคให้ถูกต้องตามบทประพันธ์นั้นๆนะคะ อย่างเช่น บทอาขยานของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม เป็นกลอนสุภาพ เพราะฉะนั้นหากวรรคนั้นมีเจ็ดคำ จะแบ่งเป็น สอง สอง สาม หากวรรคนั้นมีแปดคำ จะแบ่งเป็น สาม สอง สาม และหากวรรคนั้นมีเก้าคำ จะแบ่งเป็น สาม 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 ไม่ยากกันใช่ไหมล่ะคะ หลักการอ่านทำนองเสนาะง่ายๆนั้น นอกจากจะแบ่งวรรคการอ่านให้ถูกต้องตามบทประพันธ์แล้ว การอ่านออกเสียงธรรมดาให้คล่องก่อนก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ อ่านออกเสียงให้ชัดเจน อ่านให้เอื้อสัมผัส เพื่อให้เกิดความไพเราะ อ่านให้ครบโดยไม่ตกหล่น หรืออ่านเพิ่มคำนะคะ สุดท้ายจะต้องใส่อารมณ์ตามบทประพันธ์นั้นๆด้วยนะคะ มาถึงช่วงกิจกรรมกันแล้วค่ะเด็กๆ ให้นักเรียนฝึกอ่านบทอาขยาน เรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ต้องหยุดคลิปนี้ไว้นะคะ โดยต้องอ่านออกเสียงให้ชัดเจน เว้นวรรคตอนให้ถูกต้องตามเครื่องหมายทับที่คุณครูขีดไว้ให้แล้วนะคะ พร้อมแล้วไปฝึกอ่านกันได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ฝึกอ่านออกเสียง และฝึกอ่านแบ่งวรรคกันไปแล้วนั้น คุณครูก็มีตัวอย่างการอ่านทำนองเสนาะมาให้นักเรียนได้ฝึกกันค่ะ พร้อมแล้วไปฟังและฝึกพร้อมๆกันได้เลยค่ะ อาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงาม ผู้ประพันธ์ พระสุนทรโวหาร ผู้
แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสน ไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่า เมตตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะพานว่าวุ่น แม่ทูลหัว จะก้มหน้าลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนัก จงหักใจ นางกอดจูบลูบหลัง แล้วสั่งสอน อำนวยพรพลายน้อยละห้อยให้ พ่อไปดีสีสวัสดิ์ กำจัดภัย จนเติบใหญ่ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศ เจ้าจงอด สาธรรมสม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมาข้างท่าเกวียน จะจากเจียนใจขาดอนาจใจ ลูกก็แลดูแม่แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่า เลือดตาไหล สะอื้นรำอำลาด้วยอาลัย แล้วแข็งใจ จากนางตามทางมา เลี้ยวหลังยังเห็นแม่แลเขม็น แม่ก็เห็นลูกน้อยลอยหา แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับ วับวิญญา โอ้เปล่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลายคนคงจะอ่านได้บ้างแล้ว แต่หลังจากจบคลิปนี้ อย่าลืมไปฝึกอ่านให้คล่องกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ